สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตปรับเสียงก่อนนะ คือเสียงดนตรีเกมนี้ดังมาก เราก็เลยจะต้องปรับเสียงนิดนึง เพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่น เราจำเป็นที่จะต้องเปิดเสียงตะหลีเสียงสักเล็กน้อยนั่นเองนะคะ ก็เกมนี้นะคะเป็นเกมใหม่ สำหรับเรา แต่อาจจะไม่ใหม่สำหรับคนอื่น เพราะมันออกมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ คนเล่นกันเยอะมากนะคะ เราก็เลยจะเล่นบ้าง เป็นเกมมือถือนะคะ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานในอีกรูปแบบหนึ่งนอกจาก รูปแบบเกมอื่นที่เราเคยรีวิวไปแล้ว ซึ่งเกมนั้นนะคะจะมีภาพกราฟิกที่สวยงามนะคะ เกมนี้ก็จะมีภาพกราฟิกที่สวยงามเหมือนกัน แต่ว่า รูปแบบก็จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราลองดู อ่ะ เขามีอะไรเนี่ย อีเมล ขณะนี้ไม่มีอีเมล ผ่านเส้นทาง Douluo นะคะ เปิดเสียงนิดนึง อ่ะ เราไปเส้นทาง Douluo ด้วยกัน มีหนึ่งขีดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะชื่อเสี่ยวอู่ ท้าต่อไปนะคะ มีการจัดวางตัวอักษรที่แปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เสียงภาคเป็นภาษาจีนนะคะ ก็จะเป็นเสี่ยวซานตอนโต ก็จะต่างจากอีกเกมหนึ่งนะคะที่เคยรีวิวไป คือเกมนั้นน่ะก็จะมีเรื่องราวตอนเด็กนะคะ เราจะมีตัวละครตอนเด็ก แล้วก็มีตัวละครตอนโต แต่อันนี้คือมาถึงปุ๊บก็คือเป็นตัวละครตอนโตเลยนะคะ สามารถแตะเพื่อข้ามได้นะ เนื้อเรื่องของเขานะคะ เป็นเนื้อเรื่องแบบแบบต้นฉบับ แต่ รูปนะคะ อ่า ไม่ใช่ต้นฉบับ เพราะว่า เหตุการณ์นี้นะคะ เขา เหตุการณ์ที่ว่าต่อสู้กันในหอพักที่เจ็ดเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่ ถังซานอยู่ในวัยเด็กนะคะ ตอนนี้คือเป็นตอนโต แต่ว่าเขาเล่าเรื่องแบบเหตุการณ์เดียวกัน ก็จะให้เราเลือกมุมกล้องนะคะ เราจะเลือกโหมดแบบที่หมุนได้นะคะ อ่ะ โจมตีทั่วไปนะคะ อ๋อ มี มีแบบเป็นแมทแมทไปนะคะ สลับกันแถบด้านข้างนะคะ ก็จะบอก โจมตีปกติแล้วก็กดนี่ค่ะ มาแล้วค่ะเสี่ยวอู่ ไหนบทพูด บทพูดคือเป็นวัยเด็กอะวัยตอนประมาณสิบขวบ แต่ดูแบบตัวละครอะเป็นช่วงประมาณวัยประมาณสิบสี่สิบห้า มาเลยท้าดวลนะคะ กดต่อสู้นะคะ เกมเหมือนหนักนิดนึงอ่ะ มันก็เลยค่อนข้างจะช้าในการโหลด อ๋อ ภาพสวยมากอะทุกคนภาพสวยจริง เมื่อกี้โดน skill ต่อเนื่องนะคะ แล้วเราก็ ชนะได้ไง งง อ่ะ น่าจะจบตอนที่หนึ่งแล้วค่ะ อ่ะ เคลียร์ dungeon นะคะ เรียบร้อยออก ไปรับรางวัลนะจ๊ะ รับรางวัลเรียบร้อย จัดทีมนะคะ ได้เสืออุ่มมาเข้าทีมเราแล้วนะคะ เราเสืออุ่มมาไว้ตรงนี้นะ ออกเดินทางนะคะ ไปล่าสัตว์วิญญาณ เราจะเอา สายไหน มีค่าคะแนนท้าทายด้วยนะคะ ใส่พืชไหม ใส่สัตว์ร้ายเหรอ ป่ารอบนอกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ป่ารอบนอก เอาสายนี้ก่อนละกัน ท้ากดท้าทายเลย วิญญาณที่เลือกไม่สอดคล้อง เอ๊ะ หรือว่าเรายังไม่มี quest งั้นเราไปที่สัตว์ปีกก่อนไหม สัตว์ปีกไม่น่ามีปัญหา อ่า มาสัตว์ปีกได้นะคะ งั้นเราก็ไปสัตว์ปีกก่อนนี่แหละ สู้เลย โจมตีธรรมดาก่อนค่ะ อ๋อ นี่ เสี่ยวอู่มีแต่โจมตีปกตินะคะ นกกระเดี้ยงไปเรียบร้อยแล้ว ชนะเลิศ ได้วงแหวนวิญญาณสองร้อยปีนะคะ ไปที่เสืออู่นะคะ กดที่วิญญาณยุทธ แล้วก็เลือกวงแหวนวิญญาณนะคะ ดูดซับค่ะ ก็ไปที่เส้นทางโต้หลัวคนที่สองนะคะ ก็น่าจะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องนะคะ ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนที่สองนะคะ อสรพิษม่านถั่วหลัว เราต้องตามอาจารย์ไปนะคะ กดที่ตัวอาจารย์นะคะ แล้วก็จะวิ่งตามอัตโนมัติ มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ ก็เจอกับหมาป่า ซึ่งหมาป่านี้ก็อยู่ในเรื่องนะ กดเข้าไปต่อสู้เลยค่ะ จัดการตัวกลางก่อนเลย อืม โจมตีน้อยจัง เราต้องจัดการให้ได้สักตัวก่อนนะคะ ตายแล้วหนึ่งตัวนะ อีกสองตัว เหมือนต้องใช้ท่าไม้ตายหมดเลยอะ อ๋อ สองตัวหลังมันตัวเล็กๆค่ะ มันตายง่ายอยู่แล้ว เราคิดถูกแล้วที่เราจัดการตัวกลางก่อน ชนะเลิศนะคะ เดี๋ยวมีฝนตกด้วย ตามต่อนะคะ อ้าว มีลูกสมุนเป็นหมาด้วย อ่า เดี๋ยวจัดการน่าจะจัดการลูกสมุนก่อน ขอจัดการลูกสมุนก่อนได้ไหม มันจะได้แบบ หายไปสักตัวสองตัว อ่า ถ้าไม้ตายต้องใช้กับบอสนะคะ โอเคค่ะ ชนะแล้ว มี cutscene นะ สู้ไปแล้วก็ยังมี cutscene อยู่อีก อืม อย่างเท่ เคลียร์ dungeon นะคะ เรียบร้อย มาเพิ่มนะคะ แล้ววงแหวนของเราล่ะ อัตโนมัติดีกว่า จริงๆเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะชนะแน่ๆนะ จะไม่ต้องเสียเวลา อืม จะทำไม่ตายแล้ว อาจารย์จะตีเบาๆไปทีเดียวเอง ก็จะมีแนะนำเราตลอดการเล่นเนาะ ถือว่าดีอยู่ค่ะ ก็ให้เราต่อในบทที่สามนะคะ